สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะแอมมี่พาเพื่อนๆมาเที่ยวที่เมืองเบรเมนนะคะ ซึ่งช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ ที่นี่เขาจะเรียกว่า Weihnachtsmarkt นะคะ ก็คือตลาดคริสต์มาสนั่นเองนะคะ ซึ่งเบรเมนนี้นะคะเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็แอมมี่อยู่ที่นี่มา แปด ปีนะคะ ไม่เคยมาที่เบรเมนในช่วงคริสต์มาสเลย ซึ่งก็อยู่ห่างจากฮัมบวร์กประมาณชั่วโมง สี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ และโดยรอบของเมืองนี้นะคะ ก็มีการจัด เทศกาล คริสต์มาสทั่วทั้งเมืองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวน์ร้อนนะคะ ที่เราเรียกว่า Glühwein นะคะ แล้วก็มีพวกขนมต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช็อกโกแลตเอ่ย มีเครื่องดื่มร้อนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ช็อกโกแลตร้อนก็มีนะคะ ขนมต่างๆในช่วงคริสต์มาสที่นี่เขาจะเรียกว่า Weihnacht นะคะ แล้วก็บรรยากาศในวันนี้นะคะ แอมมี่มาในช่วงวันเสาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนจะเยอะมากๆเลย ร้านรวงนะคะต่างๆก็เปิดทำการเป็นปกติ แต่ส่วนใหญ่แล้ววันอาทิตย์ที่นี่จะปิดทำการนะคะ แต่ในส่วนของตลาดคริสต์มาสก็ยังเปิดให้บริการอยู่ ทุกวันนะคะ ก่อนวันที่ ยี่สิบสี่ December นะคะ พอหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ เนี่ยตลาดคริสต์มาสก็จะเก็บเป็นปกติแล้วนะคะ นี่บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ทุกคนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยมาดื่มไวน์กันนะคะ ไวน์ที่นี่นะคะจะมีรสชาติที่ออกจะหวานๆหน่อยนะคะ เป็นไวน์อุ่นๆร้อนๆนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเขาจะนิยมดื่มในช่วงคริสต์มาสนะคะ มันจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นนั่นเองนะคะ แต่ถ้าดื่มมากนะคะก็จะเมาได้เหมือนกันนะคะ ส่วนแอมมี่เองนะคะชอบเป็นไวน์ปกติมากกว่านะคะ แต่ว่าถ้ามาดื่มเอาบรรยากาศนะคะ ก็สนุกเลยทีเดียว พาเพื่อนๆมาดื่มกัน ตกแก้วนึงนะคะอยู่ที่ประมาณ สี่ ยูโรนะคะ เวลาเพื่อนๆไปดื่มตามซุ้ม ไวน์ร้อนเนี่ย ก็จะต้องมีค่ามัดจำแก้วนะคะ ซึ่งคุณสามารถถือไปตรงไหนก็ได้นะคะ ค่ามัดจำแก้วแล้วแต่ร้านนะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง ยูโรนะคะ นั่นหมายความว่าเวลาเราไปจ่ายเราก็จะจ่ายประมาณ หก ยูโรนะคะ หลังจากที่เราเอาแก้วไปคืนเราจะได้เงิน refund ประมาณ สอง ยูโรหรือ หนึ่ง ยูโรแล้วแต่ร้านนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แอมมี่ก็มีมาฝากเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ